แค่อาสามาดูแลหรือรักรีเทิร์น เอ็กซ์ปิยะ สำหรับอุ้มลักขณาและเอ็กซ์ปิยะ หลังถูกจับตาอีกครั้งสำหรับอุ้มลักขณาคุณแม่สายสตรอง หลังจากได้แพ็คกระเป๋าใบโตพาลูกสาวน้องดิสนีย์บินลัดฟ้าไปพักผ่อนสุดชิลถึงฝรั่งเศส แต่ทริปนี้มีหนุ่มร่วมทริปอย่างอดีตแฟนเก่าเอ็กซ์ปิยะที่อาสามาดูแล โดยอุ้มลักขณาได้โพสต์และแท็กถึงเอ็กซ์ปิยะด้วยว่าตากล้องพี่เลี้ยงเด็กพ่อครัวแม่ครัวหัวหน้าทัวร์ และล่าสุดนั้นอุ้มลักขณาได้เผยโมเมนต์ภาพคู่ผ่านไอจี เป็นภาพคู่สุดหวานทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างยิ้มไปตามๆกัน แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นการรีเทิร์นหรือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันต้องรอฟังจากปากทั้งคู่นะคะ